อย่านั่ง
ผมว่ามีหวัง อย่าแคมเรือนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวป้าพา
ก้นหลุดแล้วตูดหลุด
ผมว่าได้แล้ว
<laughs>
เข้าท่าอย่างนิ่มนวล
ตอนลงว่าลำบากแล้วนะคะ ตอนขึ้นดูค่ะ
โอ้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 
ป้าพา
ตกใจมากเลยไม่เคยพายมา 50 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไหนนะคุณป้า
เอาละค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวของเรานะคะลงเรือเรียบร้อยนะคะคุณป้าเวียง
โอ้ยคุณป้าพายเก่งนะเนี่ย
คุณป้า ลูกทะเลค่ะ
<laughs>
อุ้ยป้าเรื่องพายเรือนี่ไม่ต้องห่วง
เรื่องพายเรือไม่ต้องห่วง
อ๋อ เออพายงัดเก่งได้เก่งกว่าผม
<laughs>
เก่งกว่าผม ผมพายนี่วนไปวนมา
พายสบายเห็นไหม
ป้าเวียงเอ้ยป้าพา
นี่นะ
ตรงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดักรอกันที่นู่นนะ
เลยก็ได้ <laughs>
ได้เลย
โหยป้าเวียงพายเรือเร็วมากต้องวิ่ง
เป็นลูกจริงๆนะเนี่ยคุณ
เพิ่งไปดักข้างหน้าค่ะ
ตอน น้อยไหม มาอยู่ต่างจังหวัด
ตอนนี้เมื่อก่อนอยู่กับเรือตลอดอ่ะ
นี่มาดักข้าง
เหรอ
อยู่กับเรือกับน้ำอ่ะ
หน้าเลยแหมต้องวิ่งอ่ะ
อ๋อถึงว่า
แต่ว่าว่ายน้ำไม่เป็น
อ้าว
นะ
อ้อยเนี่ยมัน <laughs> ไม่ค่อยโต
โอ้ยไม่สวยป้องไม่ยาว
ป้องไม่ยาวแปลกจังหรือว่าเป็นเพราะพันธุ์ก็ไม่รู้นะ
เออตั้งตรงไหนพันมัน
โย่ ฮัลโหล
เก่งจังเลยพายเร็ว
จริงๆนั่ง3 คนได้นะ
เออนั่งได้แต่ว่า
คุณรัชนีลงไหม
ๆไม่เอาไม่กล้าลง
มันรั่ว แต่มันรั่วมันรั่ว
ลงไหม นะมีลวดด้วยเหรอคุณป้า
<laughs>
มันรั่วเนี่ยแคมมันเนี่ย ปลูกอ้อยเยอะจังเลยพันไม่ดี
ตอนแรกผมเป็นคนสั่งอะไรก็เยอะ ตอนนี้ผมสั่งมาแบบ ลองดูลองดินเพราะว่าเห็นว่าคือผมชอบต้นอ้อยผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ทำไมอ้อยที่เรามาปลูก
นี่มันข้อมันสั้นมัน
ข้อสั้นมากๆก็มันสั้นตามเจ้าของหมดเลยเนี่ยไม่เข้าใจเลย
ตั้งแต่
ดู
ฮะ
ข้าวโพด
ข้อสั้นหมดเลย
ตั้งแต่
อ้อยยังข้อสั้นเลย มันเป็นยังไงวะเนี่ย
เหนื่อย
ป้าอ้อมไปเลยนะ
เอาอ้อมรอบเลย
อ้อมข้อไก่มาเลยนะคะ
อ้อมได้วันนี้
อ้อมได้หมดเลยอ้อมได้ทั่วสวนเลยคุณป้า
นี่นะคะนักท่องเที่ยวสามารถพายเรือมาชมสวน
ว่า
ริ้
อยู่ครบอยู่นะ
ว
เฮ้ยน่ะแล้วข้าวไก่ข้างนอกจะข้าวล้าวยังไม่ได้ข้าวเลย เอานี้ที่หลักแดงๆนี่
สวยงาม
อันนี้ที่เราเขตที่ โอ้โหป้าพายแบบ
พายเร็วมาก
คล่องจีอ่ะ
ปกติพายเรือน้ำเค็มหรือน้ำจืดคะ
น้ำที่บ้านมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มพอน้ำขึ้นเยอะมันจะเป็นน้ำเค็ม
อ๋อ
คือป้าสังเกตไหมว่าป้าพายเรือเนี่ยพายทางเดียวแค่นั้นเนี่ยคนที่พายเป็นเนี่ย
พายทางเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่านั่นอะไรเนี่ยพายนะเบาๆหน่อยเบาๆเนี่ย
ใช่ ถ้าคนพายไม่เป็นไงเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีซ้ายแบบผมอ่ะ
ใช่ แสดงว่างัดเป็น
ใช่
ถูกไหมมันต้องงัดใช่ไหมพายงัด
คัดเขาเรียกคัดท้าย
นั่นแหละคัดท้าย
อ๋อ
พายงัดพายงัดก็ได้พายคัดพายคัดก็ได้
ไม่ใช่ว่าต้องพายจำเยอะ
อ๋อไม่ต้องจ้ำเยอะด้วยนะไม่เหนื่อยด้วยนะน่ะ
มันก็สบายสบาย
แล้วไปไวด้วยนะ
เร็วอ่ะ เดินไม่ทันน่ะ
เราก็งง
เอาสิ
ดูดิเนี่ยฟึดฟึดเลยนะแบบ
เดี๋ยวคุณป้าชะลอก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
เลือก
เหมือนไม่ออกแรง
ถ่ายรูปก่อน คุณป้าหันมายิ้มให้กล้องหน่อยจ้า โอ
นี่มีโบกมือด้วยมีโบกมือ
้ นี เฮ้ย เหนื่อย
ช่างภาพเหนื่อย
เหนื่อยวิ่งตามเรือป้าเวียง
ดูดิ ปล้องสั้นหมดเลยนะโอ้ยนั่นนะดูดิ
เออแปลก
พันเดียวกันหมดเลยในดินต้นนี้ดิข้อถึงกันไง
มันยังไม่โตหรือเปล่า
มันไม่โตหรือว่าพันธุ์ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าว่าถึงต้นมันเล็กมันก็ป้องมันยาว
อันนี้ป้องสั้นหมดเลย
มันสั้นหมดเลยดูดิตั้งแต่ออกมา
เออ มันยังไงมันเหมือนเจ้าของมันหรือไงวะ
คุณกำภูไปซื้อพันธุ์อ้อยอะไรมา
ผมก็ไม่รู้ผมก็ซื้อในอินเทอร์เน็ตไง
นั่นแหละดูดิ ดูข้อน่ะ
คือสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตอะคุณรัชนี
เหรอ
แต่อันนี้ดูยาวอยู่นะ
อันนี้ยาวหน่อยเนี่ยแต่มันยาวก็มันก็ยาวนั่นแหละ
แต่ก็ยังสั้นอยู่แหละ
<laughs>
แต่ก็ยังพอจะดูว่าเป็นลำอ้อยบางแต่มันก็ไม่ยาว
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
นี่ก็สั้นอยู่ไง
ยังไม่สูงหรือเปล่า
ไม่ใช่ถึงสูงมันก็สั้นอย่างนั้นแหละ
โอ้โห คุณป้า เป็นไงคะคุณผู้ชม
คุณป้าไม่ปวดขาแล้วใช่ไหม
ปวด
เหรอ
ปวดขา นี่กินยาเมื่อวันจันทร์ไปเขาให้ยา ข้อเข่ามา
วนไปจอดตลิ่งนู่นดีกว่าไหนๆก็ไหนๆมาแล้วค่ะจ้ำมาแล้วอึดจำบึด
ที่เดิมก็ได้ครับคุณป้า
เลี้ยวได้ smooth มาก
น้ำสะอาดมาก
แล้วพายเรือข้างเดียวเห็นไหมคะคุณป้าพายข้างเดียว พายแล้วก็งัดพายแล้วก็งัด
ว่าไงคะมาลงที่สนุกดิ
ป้าพาจะลงไหม
<laughs>
นี่
มาเร็วมา
ลงมาก็เดี๋ยวป้าเวียงเขาพายให้
พาเที่ยว โอ้ยโอ้ย
จริงเหรอ
ได้
เพราะว่ามันขามันจะก้าวสูงไง
เอาเดี๋ยวฮัดให้เอา
ไม่ตรงนี้แหละ
เอาละ คราวนี้ล่ะคิวป้าพานะคะ
เชื่ออาจารย์
เอา
คอยประคอง
ป้าพาค่อยๆหย่อน
ค่อยๆหย่อนกระต๊อดตูดไป
อย่านั่งเข้มเรือ
ผมว่ามีหวัง อย่าแคมเรือนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวป้าพา
ก้นหลุดแล้วตูดหลุด
ผมว่า
เดี๋ยวเขาไปจับหัวเรือ
ได้แล้ว โอ้ย
พอเราไงอย่าผลักก็ผลักไป
เฮ้ยพี่เลนรอว่ายน้ำ
รอ
เอานั่งไอ้ตรงนั่งไอ้
หน่วยการ์ดพร้อม
ว่ายไม่เป็นทั้งคู่
เป็นคุณกำภู
เอาหน่วยการ์ดพร้อมนะครับ การ์ดชายฝั่งครับ
พี่ลินอันนั้น
ไม่เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นนั่งเฉยๆ
เดี๋ยวเรือล่ม
ให้ป้าพา ให้ป้าเวียงพายก็ได้
เดี๋ยวเรือมันจะล่มมา
ป้าพานั่งเฉยๆนะพี่ลินรอพี่ลินรอนะ
ไปส่งกันที่ไหน
ลงฟัง
ผมว่า
โอ้ยป้าจะไม่เอาแล้ว
ถ้าไม่ใช่ป้าเวียงนี่ล่มแน่
นั่งเถอะเรือนั่งได้ตั้ง3-4 คน
ไม่เอาแล้ว โอ้ยตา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 ย
ตกใจ
ป้าพาหัวเราะเรือสัน เก่งมากเลยอะ
ป้าเวียนพายเก่งจริง
เนี่ยเจอเซียนแล้วค่ะเซียนพายเรือ เอาละหน่
อะไรล่องแค่นั้นน่ะ
วยกาดเราพร้อมแล้วนะคะกาดชายฝั่งเรานะคะ
ไม่พาล่องไปอีกอ่ะ
ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
ไปหน้านู่นไปหน้านู่นได้อีก
ไปข้างหน้าก่อนป้าเวียงไปก่อนไปก่อน
นู่นน่ะ
เอาไปข้างหน้าก่อน
ได้แล้วไปวนกลับมาอุตส่าห์ลงแล้วให้นั่งหน่อย
ระหว่างรอนักท่องเที่ยวนะคะเราก็มี
ดี
ผักนี่ watercress
Water Care
เนี่ย งามมากพี่กำภูเด็ดให้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ จะกิน watercress เหรอ
เด็ดไปแช่ตู้เย็นไว้
เฮ้ยมากินสดๆเลยอย่าไปเด็ดมา พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเด็ดสดๆเลยกินสดๆเลย
ได้พรุ่งนี้ก็ได้
อย่าไปแช่ตู้เย็นมันเหี่ยวมันเฉา
เหรอ
เก็บสดๆกินตอนเช้าตื่นขึ้นมาเด็ดแล้วกินเลย สวนเรานี่นะให้ตื่นขึ้นมาเด็ดแล้วกิน สดๆไม่ต้องเอาโอ้ย
วิตามินจะได้เหลือ โอเคโอเค
ไม่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นให้เสียอรรถรส อ้าวป้าพาพายแล้ว อ๋อพายเป็นเขาก็เป็นเหมือนกัน ไม่วนอีกรอบเลยไปนู่นนู่นไกลๆนู่นนะวนรอบสวนนู่นไป
ใครจะมาแข่งกับเรามา
เนี่ย
<laughs>
วนไปรอบสวนนู่นนะ
พายไม่ได้พายไม่ได้ไม่พายดีเอา
เก่งเก่ง
เด็กบ้านนอก
นี่
เขาบอกเขา
รอบสวนไปเลย
ค่ะ
นี่แหละฮะเป็นอะไรที่ นะ
เห็นคนมีความสุขเราก็มีความสุขเนาะ
ครับ ใช่ครับไม่ได้เงินได้ทองอะไรหรอกครับแต่ว่าถ้า
<laughs> ความสุขทางใจ
คิดว่ามาแล้วนะครับ ได้ผ่อนคลาย ก็ยินดีต้อนรับแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ความสะดวกสบายนะฮะที่นี่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคืนนี้นักท่องเที่ยวเราจะนอนที่ไหนอะไรยังไงติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะ
ครับ ดูว่าเขาจะนอนกันที่ไหน
<laughs> จะนอนได้ไหมเนี่ย
ถ้าขึ้นตรงนู้นดีกว่า ขึ้นที่เดิม ตรงนี้ขึ้นยาก มาน้ำใส โอ้ยเข้าท่าก็นิ่มเหลือเกิน เข้าท่าอย่างนิ่มนวล
เอาจูงป้าปาขึ้นด้วย
เราถึงขนาดนี้แล้วเว้ย
นะ
ตอนลงว่าลำบากแล้วนะคะ ตอนขึ้นดูค่ะ
โอ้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 
ป้าพา
โอ้ย
ผมว่านะ
ไม่ได้นะ
ผมว่าจะได้ตกน้ำจนได้แหละนะ
จะนอนดิ
นอนในเรือเลยไหม
ไปเวียดนามเลยเวียดนามเลย
นี่ไม่เป็นไร
เอามาตรงนี้เอาป้าพามาตรงเสานี่ค่ะ
เดี๋ยวตั้งหลัก
ป้าพาจับเสาอ่ะ
เดี๋ยวป้าพาตั้งหลักก่อนเหมือนจะออกวิ่ง100 เมตรไงไม่รู้
ได้แล้ว
อืม
<laughs> อ้าว
เอารองเท้าไม่ได้เอามาให้
ไม่รู้อยู่ไหน
<laughs> รองเท้าหาย
เอาคุณป้ามาตรงนี้เดี๋ยวจะเปียกตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวนั่งพักก่อนค่ะคุณป้านั่งตรงบันไดก่อนเหนื่อย
ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจับให้
ไม่ใช่เหนื่อยนะหัวเราะ
<laughs>
ครับ
พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
จับคุณป้าหน่อยครับเพชร
ป้าพาเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ครับ
เหนื่อยค่ะแล้วก็สนุกค่ะ
เหนื่อยเพราะพายเรือเหรอคะ
ค่ะค่ะเหนื่อยโอ๊ยตกใจมากเลยไม่เคยพายมาตั้ง50 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ